เออนู่นเพชรน้ำหนึ่งยังไม่ได้ออกเลย
ใคร
เพชรน้ำหนึ่ง
ไอ้เพชรน้ำหนึ่งจะมาดังเท่ากูได้ยังไง
แกชื่ออะไรเนี่ย
ฮ่ากูเพชรน้ำสอง
โอ้เพชรน้ำสองไปรับรางวัลก่อนพ่อ
แป๊บ
ขอบพระคุณนะครับผมทางคณะเจ้าภาพนะครับผมที่มีรางวัลน้ำใจครับผมให้มาเท่าไหร่ครับผมพ่อ
หนึ่งพัน
ให้มาหนึ่งพันครับผมเดี๋ยววันงานให้เจ้าภาพขึ้นทอดผ้าเลย
โอ้
<laughs> ไอ้บ้า
ทำไมอะพี่
ยังไม่ตาย
เขา เขาจ้างเล่านิทาน
อ๋อจ้างนิทานต้องเล่า
อ๋อ
อ้าว
แล้วแหละต้องเล่าแล้ว
ได้เล่านิทานเล่า
เดี๋ยวจะหาว่านอกเรื่องเล่าให้ฟังเลย
เดี๋ยวจะว่านอกเรื่องนานๆเลยทีเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
ครับผม
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้พี่
เรื่องเป็นยังไงพ่อ
คนดูนะสมัยก่อนพรเทพนะไปเล่นที่ไหนตามไปทุกงาน
เขาเรียกว่าแฟนคลับเยอะ
เหมารถกันไปเหมารถกันไปโน่นไปจังหวัดกาญก็ตามไปจังหวัดกาญ
เหมารถตามไป ไปจังหวัดกาญเลยเห
นั่น
เออผัวก็บอกบ่นก็เออแม่แม่มึงไม่เหนื่อยมั้งหรือไง
รอ บน แม่มึง เออ
บอกไม่เหนื่อยว่าเกเทพมันเล่นดีชอบใจ
เล่นดีเออ
เออสองคนไอ้เทพก็ตะโยนเออ
เออชอบใจ
แต่พรเทพมันรักมันลุกมันหลาน
เอ้ย
มีที่ไหนก็ต้องไปที่นั่น
ต้องไปเชียร์ลูกชาย
ตอนนี้พอจังหวัดกาญนะมันไกล
เรื่องจังหวัดกาญ
ยังไง
ลิเกเลิกตีหนึ่งก็กลับ รถดึกก็สิ
เออกลับดึก
อืม
และพอเอิญด้วยมันเป็นอุบัติเหตุรถยางรั่ว
ทำไมอะ ยางรั่ว
นั่น
แล้วทำไมอะพ่อ
ยางรั่วก็อ้าวยางรั่วก็มัวเปลี่ยนยางหาหาไอ้ที่
เปลี่ยนเปลี่ยน หาอะไรล้อ
หาอู่ก็ไม่ได้ใช่ก็ต้องขันเองอ่ะ
หาอูไม่ได้ ขันเองเออเออ
อ่า
กว่าจะเสร็จมาถึงบ้านตีห้าพอดี
ตีห้าโอ้โหถึงเช้าเลยอ่ะ
ผัวก็นั่นเลยหุงข้าวแทนเลย
โอ้
หน้ามุย
หัวหน้ามุยเลยไง
หน้าความหุงข้าวเลย
เออ
พอตั้งข้าวเสร็จตั้งกระทะผัดกลับแกลก
ว่ากำลังผัดข้าวเลยเออ
แกลกแกลกกำลังผัดไอ้ไอ้นั่นผัดผักบุ้งไฟแดง
เออกำลังผัดเลย
ผัดแป๊บแป๊บแป๊บเมียมาถึงกลัวผัวจะเกลือง
กลัวผัวด่า
<laughs> กลัวผัวด่าพี่ <laughs> ผัดอะไรล่ะอ๋อผัดควยเทพนะ
เออ พี่ เออ แกไปเอาเรื่องที่ไหนมาเล่าเนี่ยปะโถ
เอาเรื่องจริง
แกไปเล่าอะไรเนี่ยเขาลือกันไปทั่วสัตว์เนี่ย
เรื่อง เอาไม่ใช่ไม่ใช่กูทะลึ่งนะนี่ไม่ใช่หยาบคายนะเรื่องจริงนะ
ปะโถ
เอาเรื่องจริงก็
เรื่องจริงปะเนี่ย
ผัวเคืองอ่ะ
หัวเครื่อง
เนี่ยติดไอ้เทพกัน เออมีเรื่องไม้พัน
พอแล้วเรื่องเดียวพอ ปะโถ วันนี้
วันนี้จำไว้นะแกกลับบ้านอย่าให้ยางรั่วนะ แกได้พิน
ปะโถ
กินผัดไอ้เทพแน่นอน เอาเรื่องจริงนะ
เขารักกันเหมือนลูกเหมือนหลาน
ก็ใช่
ครับผม
เมียติดมากนะแล้ว
เมียติดมากนะอืม
เคืองว่าเมียไม่ได้กลัวเมีย
เออกลัวเมีย
อ้าวเข้าเข้าเรื่องเว้ย
พอพอ เข้าเรื่องเลยปะโถ
วันนี้เราก็ชวนกันไปกินผัดพรเทพกันเถอะ
ไอ้บ้ามึงก็เคิร์ฟไปเขา
ไม่เอา
ทำไม
ทำไมพ่อ
เหนียว
รู้ได้ไงว่าเหนียว
เออ
อายุเยอะแล้วแหมเอางี้เว้ยเฮ้ยวันนี้ไปเที่ยวงานวัด
เอาไง
วันนี้มีงานไว้วัดท่าการร้อง
งานวัด
เออ
ฉันขอแม่แม่เอ่อสีเมือง
แม่ติเมือง
สีเมือง
เรียบร้อยแล้ว
เออ
เรียบร้อยแล้ว
อยากจะไปชวนแต่ก่อนอื่นจะต้องไปชวนสบายแฟนสาวไปชวนไปเที่ยวงานวัดด้วย
เออ
เออ
มีแฟนแล้วเหรอ
ใช่
อ่ะของมึงก็จำไม่ได้ไงเพื่อสบายอิสบัตสะโบกอ่ะ
ชื่ออะไรอ่ะ คนบ้าเหรอชื่อสะบัดสะโบก
เออไปจ้ะเดี๋ยวงานวัดเขาจะเลิกไปไปปิดทองพระ
ไป
ไปไปด้วยกันได้แต่ต้องร้องเพลงต่อกันนะ
เอาเพลงต่ออีกแล้ว เพลงอะไรอ่ะ
ได้ไม่ต้องเพลงอะไรก็ได้มันรุ่นปูนนี้แล้วอ่ะมันก็ต้องร้องได้สิเป็นลิเก
รุ่นปูนกูนี่เนี่ยเลอะเทอะแล้ว
เอาถ้าแกร้องไม่ได้แกอายชาวสุพรรณก่อนนะพ่อ
อ่า อายคนสุพรรณนะ
อ้าว
ไอ้เบิร์ดมึงร้องเลย
ลาเอ้ยลา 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 ขึ้นต้นอะไรก็ได้คำลงท้ายให้ลงสระอา
เออ
ใครอ่ะ
เอาตาแกร้องต่อไง
ต่อเลย
ร้องต่อเขา
ลาเอ้ยลาลาเอ้ยลา ขึ้นต้นอะไรก็ได้คำลงท้ายต้องเป็นสระอา
สระอา
ใช่
ผัวเมียนะเขารักกันมาก ผัวเมียนะเขารักกันมากผัวเป็นกินกรากเมียเขาเอายาทา
เออร้องได้ร้องได้เออเยี่ยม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 
โอ้โหท่าเต้น
โอ้โหใครชอบภาพยนตร์เต้นตบมือหน่อยแม่ โอ้โหแฟนคลับก็เยอะเหลือเกินเอาใหม่ไอ้เบิร์ดเอาใหม่เอาใหม่
ไม่ได้แล้ววอนเอาใหม่นะ
เออเออเอาใหม่เอาใหม่ แกร้องต่อเขานะ
อีกเหรอ
ลีเอ้ยรี
ลีลี
รีเอ้ยรี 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 ขึ้นต้นอะไรก็ได้คำลงท้ายให้ลงสระอี
ลีเอ้ยรี
นั่นแหละ
ร้อง
รีเอ้ยรี ขึ้นต้นอะไรก็ได้คำลงท้ายต้องเป็นสระอี
ใช่
ผัวเมียนะเขาไปตลาด ผัวเมียนะเขาไปตลาดผัวซื้อผักกาดเมียเขาซื้อผักช
เอี อร้องได้วะร้องได้วะเออ
เอาเต้นเต้นโชว์แม่แม่
แม่สุดยอดวะเออ
ไอ้วนเอาดิ
เดี๋ยวกูมั่ง
เออเอาดิ
ลึงเอ้ยลึง
ก่อนเฮียอะไรมึงเนี่ย เขามีตะลีตะลาเนี่ยมึงเอาลึงที่ไหนมาเนี่ย
อะแล้วแกมาด่าอะไรผมล่ะผมร้องก่อนไหนแกก็ต้องต่อก่อนนั้นให้ได้สิถ้าแกตอบไม่ได้แกก็อายเขาสิไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวมึงต้องกินของไอ้เทพละเดี๋ยว
ลุงเราลิเกหลายพศแล้วนะ
เออ ร้องก่อนอะไรก็ร้องให้ได้สิ เออ ลึงเอ้ยลึง ลึงเอ้ยลึงไปรับรางวัลครับผมใครครับ
ให้ใครครับ
ใครครับ
โอ้โห
อ๋อน้องเบิร์ดครับผมขอบพระคุณมากครับผมขอบพระคุณครับผม ระวังไฟด้วยนะลูกนะ เด็กคงงงอะมึงทำอะไรอะ
กินมีไฟไง ไม่เป็นไม่เป็น
เออเออพ่อแกท่องต่อนะ อ้าว ลึงเอ้ยลึง ลึงเอ้ยลึง ขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายต้องเป็นสะละอึง
ลึงเอ้ยลึง
ตายร้องไม่ได้หรอก
ลึงเอ้ยรึง
เชี่ย
ขึ้นต้ ต้นอะไรก็ได้คำลงท้ายต้องเป็นสระอึงตายตอนกลางวันกูขายปลาหมึก
สุดยอด แน่
กลางวันนะกูขายปลาหมึกพอตกดึกดึกกูไปเป็นผัวแม่มึง
ตัวใครตัวมัน
ไม่น่าร้องให้เสียแม่เลยแกเก่งจริงๆว่ะพ่อ
ดีไหม
ดีดีพ่อไปไป
เจ้าธง เมื่อถึงเวลาก็พาเพื่อนไปหาแฟนเพื่อชักชวนกันไปงานวัด น้องเจี๊ยบน้ำเพชรพรทวีครับแต้ววรภาพรทวีสายฝนน้องน้ำตาลพรทวีมีความสำคัญอย่างไรในท้องเรื่อง ลูกผู้ชายกู้ชาติชมการแสดงกันต่อนะฮะ
ฉันต้องสะทก อกสะท้อน จะนั่งจะนอน ทุกข์หนัก เหมือนต้องอำนาจประหลาดนัก เป็นเพราะพิษรัก หลงไหล
เรื่องที่เขากล่าวไปเมื่อตะกี้ ขอหยุดไว้ที่ หนึ่งก่อนขอย่อก่อนย้อนกล่าวมาถึงสาวๆแก้มใส หนุ่มๆก็ชอบจ้องมองคงอยากจับจอง หัวใจ
เป็นสาวกันแล้วเดี๋ยวนี้มีแฟนกันทุกคนเลยนะพวกเราเนี่ย
พวกพี่อะมีแต่ฉันยังไม่มีหรอกฉันยังเรียนไม่จบเลย
ยังไม่มีไปได้ยังไงเป็นไปได้ยังไง ว่าแต่สบายเธอ
จ๋า
อุ้ยแฟนน่ารักจริงๆเชียว
แฟนสบายอ่ะ พี่ธงเหรอ
ใช่แล้ว
จ๋าถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนจนแต่เขาก็เป็นคนดีนะ
พูดก็พูดเถอะนะอิจฉาสบายแฟนสบายนะเป็นคนดีขยันหมั่นเพียรทำงาน
ขอบคุณนะคะ
ไม่บ่นเลยสักคำหนึ่งเพื่อจะหาเงินมาแต่งงานไง
พี่อิจฉาพี่สบายและแฟนพี่ทำไมไม่ดีหรือไงฮะใช่
โอ๊ย ไม่ต้องพูดถึงแฟนพี่เลยแฟนพี่นะขี้เกียจตัวเป็นขนปลุกมันยังไม่ลุกเลย
จริงเหรอ
ทำไมอะ
ใช่
ปลุกไม่ลุกเลยกูบอก แล้วให้เด็กน้ำมะพร้าวมึงนี่เนาะ
โหพี่
นู่นมานู่นแล้ว
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบพระคุณครับผมสำหรับน้ำใจไปไหนเนี่ย
นะคะ
โอ้ยไปรับรางวัลมีแม่มาด้วยเฮ้ยวันนี้มึงไม่ธรรมดาเว้ยนี่ ธรรมดาไม่เคยได้กับเขาเลย
ขอบคุณ
บ้านสบายเนี่ยสบายนี่ดีเนาะ
ทำไมล่ะพ่อ
เลี้ยงช้างบนบ้าน
โอ้เลี้ยงช้างที่ไหนล่ะนี่คนสวย
พี่
อ้าวอีนี่ก็มันยืนหน้าหักปากห้อยอยู่ไงเนี่ย
น้องคนเล็กเลยนะเนี่ย
โอ้
พี่
อะไร
ว่าหนูได้ยังไงหนูไม่ใช่ช้าง
โอ้
คน
ชอบหนวด
<laughs> น่ารักเหลือเกิน
กูลืมไว้หนวดว่าอ่ะเอ้ย
พ่อ
เอ๊ะ
แกรู้ได้ไงเขาชอบเป็นคนชอบหนวด
เปล่ากูเคยเห็น
นี่
มันเคยบอกว่า พยนต์ไว้หนวดสิ
นี่ เดี๋ยวนี้เขาไม่
อะไร
เขาไม่ใช่โสดแล้วพ่อเขามีผัวเป็นตัวเป็นตนแล้ว
เปล่า
มึงก็พูดจังเลยคนเขาก็หาว่ากูมีจริงๆ
เออ เขารอกันเล่นแหมรอกันเนี่ย
อะไรโควิดเนี่ยมึงหาผัวได้เหรอฮะ
โอ้โหไม่ธรรมดาเลยคนนี้ น่ารักเหลือเกินตัวเองชื่ออะไรจ๊ะ
ไม่ได้หรอก
ชื่ออะไร
เราอะเหรอ
จ้ะ
เราน่ะเออสวยไหม
ก็ ก็พอดูได้อะสวยสวยเลยอะสวยมากอะแต่แต่ชื่อชื่ออะไรชื่ออะ
สวยไหม
ก็ก็สวยอยู่นะก็สวยสวยอะสวยระดับหนึ่งอะแต่ถามชื่อชื่ออะไร
สวยไหม
ไม่ชื่อมึงอะชื่ออะไร
โอ้ยควายกูชื่อว่าสวยไหม
เออทะเลาะกันแล้วแกทะเลาะกันแล้วเรามากินกันเถอะ
คือ ใครครับผมขอบพระคุณมากครับผมให้ร่ำรวยร่ำรวยครับผมนี่
มันไม่ฟังไม่ต้องไปให้มันน้อง
ให้ที่ปะโถ เงินนี่จะไม่เอาไปไหนเลยนะจะเอาไปวัด
เอาไปให้เมียน้อย
คือ พูดจาไม่ดีเลยเรา เราวันนี้เรามาเกี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอะไรแกสองคนเนี่ย
เออแกจะมาแบ่งอะไรขนมกันข้างหน้าเนี่ยฮะ
ก็มึงก็เล่น
สนใจพวกหนูมั้งสิ
เอาไปเกี่ยวอะไรแล้วกูมาชวนมึงกินไง
แกไม่รอหนูเลยหนูกินด้วย
โอ้โห
งั้นเดี๋ยวรอมันรอมัน
เออเอ
อย่ากินกันสองคนนะ
อมึงจะให้มันกินเวนอีฝน
อะไร
เนี่ยสามสี่ถุงพอมันกินไหมน่ะ
หนูกินหน่อยเดียวอย่างละหน่อย
นี่วันนี้เรามาร้องเพลงคู่กัน
พี่จะร้องเพลงคู่เหรอ
รู้จักน้องแอนชยาไหม
หนูก็คล้ายๆนะบอกเลย
นี่แหละน้องแอนชยาเลยล่ะเธออะ
หน้าหวานเหมือนกัน
จริงเหรอ
เออหน้าหวานเหมือนกัน
ร้องได้ร้องได้ทุกเพลงเลยพี่
ร้องด้วยเพลง
อืม
เจ้าบินอ่อนลาหรือไล่หงฟ้าจึงมาเลียบดิน
อุ้ย หกฟ้า
แล้วบินไหวแล้วเนี่ย
บินด้วย
เจ้าอยู่ผมมินในเลยมาสิ้นแค่เพียงผมแดนปิดกัน อะไร จึงไม่ใฝ่ เมืองแมนเห็นแดนเห็นแควนกันดานว่าเป็นบ้านงาม
น้องต่อนะ ปราสาทจะสี
น่ารัก
ล้นแต่ดี มีหลอดใจ
น่ารักจริงๆ
แอนด้วยเหตุไฉน เราจึงไม่เห็นเช่นความงาม ดินแดนแห่งเรา มีแม่ ระกำขาดไฟ
ร้องดี
ไรน้ำต้องตามด้วยแสงเดือนดาว ห้องฟ้า ลงเรา
เฮ้ย น้องแอน
อยู่ไม่หาเลยอองฟงอยู่ปักเงา
น้องแอน
ยืนเก้าหำหำเป็นขี้กาก
น้องแอน โถอีควาย
โอ้โห หมดเลย
นี่
ถีบ
นี่ต้องถีบน้องแอนให้กระเด็น
ถีบ
ร้องส้นตีนอะไรหำเป็นขี้กาก
ถีบแอน
ไปโน่นถีบให้กระเด็น
ถีบแอนได้ไงนะฮะถีบแอนได้ไง
มึงถีบกูทำไม
น้องแอนบ้าเลยทำงี้ล่ะเดี๋ยวถีบให้กระเด็นเลยน้องแอนมึงร้องอะไรอย่างงี้
ทำไมอ่ะ กูยังร้องไม่จบเลยเนี่ย
ปะโถครับ
โอ้โหกูว่าจะ
อุ้ย แหมมันต้น
กูว่าจะไม่ร้องอะไร
มัน อุ้ย
มึงเล่นร้องกันอย่างนี้มันไม่ได้เรื่องเลยมันต้องร้องให้เพราะๆแจ้มา
ไปจัดเลยจัดเลย
กูว่าจะไม่เอาแล้วมันอดไม่ได้กูเห็นพวกมึงแล้วมันเลอะเทอะเฮียอะไร
เอา เอา
แล้วโอ้โหตาทำไมอ่ะ
หงฟ้าเฮียอะไรมีลงเป่า
<laughs> ร้องไม่ได้เรื่องเลย
เออ
อ๋อเดี๋ยวงั้นงั้นงั้นเราเกี่ยวกันก็ได้พี่
เออเอาสักหน่อยเดี๋ยวคิดว่าโอ้แต่ยนต์กี่แต้วเกี่ยวกันไปเป็นเอาสักนิด
เอาสักหน่อยสักหน่อย เอาสักนิดหนึ่ง
อะไรมองเฮียอะไรกูหรอ
มึงมองอะไรอะ
อุ้ย พี่วอน
ว่า
อะไร
นี่ช่วงโควิดนี่ตาเขาไปฉีดโบท็อกมาหรือเปล่าอะ
เขาไปฉีดมาเขาฉีดโบท็อก
เหรอ
เขาฉีดที่หน้า
แล้วมาเป็น
แต่ไปท็อกที่อื่น
ไม่ถอกไม่แท็กลองดูดี
ก็ดูสิเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไอเด็กเฮีย
หน้าเขาแต่งผิดปกตินะเนี่ย
เขาไปทำหน้ามา
เอาเหรอ
ศัลยกรรมศัลยกรรม
งั้นเดี๋ยวหนูขอร้องชมพี่หน่อยนะคะ
จัดไป
โอเค โอ้โหลิ้นดีจังเว้ยนี่เว้ย
โอ้โห
มันก็ต้องเล่นแหมเล่น
ๆลูกแม่ลูก
โอ้ต้องกูได้นะมึงเลย
เออ หล่อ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 ไม่เคยหล่อใคร นาย นาย นาย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ไอ้แต้ว
อีแต้ว
อะไร
อะไรของมึงอ่ะ
มึงจะล่วงเกินกูมากไปมั้งเนี่ย
เออ
ล่วงเกินอะไรหนูชมพี่นะ
เขาลิเกโตนะเนี่ย
ชมฮี่ยังไงชมยังไงมึงชมไงเออเออ
เอาใหม่ดิให้เขาดูเห็นดิ
ก็บอกหล่อหล่อหล่อ
เออ
หล่อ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 ไม่เคยล้อใครหน้าตาดี หน้าตาดี เออ
เออ
อันนี้แบบออกเสียง
เออ ใช่
แล้วทำไมออกเสียงล่ะ
นั่น นั่น
ออกเสียง
หน้าตาดีหน้าตาดี
อ๋อโอเคมันชมพ่อ
หน้าหน้าตาดีหรือหน้าของพวก
เออ
อย่าถามวนอย่า
มึงวะ
หน้าตาดีหน้าตาดี
ถามวน
หน้าดีหน้าตา
ชมหน้าตาดีไงจ๊ะ
อะไร จริงๆไง
จริง
มึงก็สวยวะ
จริงเหรอ
สวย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 นะไม่เคย
สวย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 เธอสวยเกินใคร
จ้ะ
สวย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 
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้เมื่อกี้พี่ชมหนูยังไงอะ
อ้าว
ชมว่า
สวยแท้ๆสวยแท้ๆเออสวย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 
อ๋อ สวยแท้ สวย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 
ไม่ใช่นะ
สวยสวยสวยแล้วไงสวยกว่าใคร
สวยสวยเธอสวยเกินใคร
ไม่ใช่นะพี่
อะไรของมึงอีกเนี่ย
เป็นอะไรเนี่ย
เออ
ไอ้เบิร์ดเขาจะได้เกี่ยวกันมั่ง
ไม่ใช่พี่
เขาก็ชมมึงไง
นั่นนั่นก็อยากเกี่ยวแล้วยืนบิดไปบิดมาแล้ว
เอก
ไหนพี่พี่ชมหนูว่าพี่ชมหนูว่าอะไรพูดใส่ไมค์สิ
เขาเขิน
อ่ะ สวยแท้
เออสวยแท้
สวยแท้
เอาไมค์ออก เอาไมค์
สวยแท้สวยแท้
เอาไมค์ออก มีเสียง
ตอแหล
ว้าวว้าว
โอ้พี่ดิทะลึ่ง
สวยแท้สวยแท้หูมึงไม่ดี
สวยแท้สวยแท้
หูไม่ดีอ่ะ
ใช่เปล่า
อ้าว
ใช่ดิ
สวยสวยสวย
เออ
ไม่ต้องชมกันนะ ไม่ต้องชมนางเอกแล้วนะ เขาชมกันพอแล้ว กินได้ลูกกินได้ กินได้ทุกอย่าง
ถึงพี่กระจอก ขอ บอกรักเจ้า
ไปไปไป
สบายคือสาวคนสวย ทั้งดีทั้งเด่น พี่เห็นด้วย วอนสบาย จงช่วย เกื้อหนุน
เขา ว่าเนื้อคู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกันไป พี่อย่าไปมี หญิง ใหม่
ไม่มีหรอก
ให้น้องหวั่นไหว ว้าวุ่น
จากบ้านรีบบึง มาถึง สบาย จะชวนเธอไป ทำบุญ ไป
ความรักเป็นสิ่งที่สวยงาม เหมือนคู่ของเจ้าธงกับสบาย เมื่อรักกันแล้วไม่ทะเลถลายชวนกันไปทำบุญที่วัดบ้านท่าการองจะเกิดอะไรขึ้นที่วัด พบกับบทบาทการแสดงของธวัชพรทวีครับดาวตลกฮาตลอดยอดยาใจ มีความสำคัญอย่างไรในท้องเรื่องลูกผู้ชายกู้ชาติชมการแสดงกันต่อนะฮะ ยี่สิบเจ็ดพบกันที่วัดหนองขุนชาตินะฮะหนองฉางอุทัยธานี
ทุก ปีไม่ขาด จัดเตรียมของ ดอกไม้ธูปเทียนทองเข้าที่ จัดบุญแบ่งปัน ถ ถึงงานปี ศรัทธาเรามี มัน
วันนี้งานทอดผ้าป่าวัดท่าการอง ขอกราบพี่น้องวันนี้ ที่มาทอดผ้าป่า สามัคคีขอให้โชคดีทุกทุกท่าน ใครนำผ้าป่า มาทอดวันนี้ขอให้เป็นเศรษฐี ทั่วกัน
อ้าว มากันแล้ว
สวัสดีจ้า
โอ้โหนึกว่าจะไม่มาซะแล้วเนี่ย
ก็มาสิ
นานๆวัดบ้านเราจัดงานวัดสักที
โอ้โหพร้อมนะพร้อมตากันเลย
ก็ใช่นะสิ
เหมือนรู้งานเนาะ
ใช่แล้วพ่อ
วัดเราจัดทุกปีวันนี้มีพระป่ามาหลายที่
ถูกต้อง
เออ เอาตัวเหี้ยอะไรวะนะเฮ้ย โอ้โหแต่งตัวอย่างก็เทนวิทเจียวนะไอ้ผี โอ้โหแต่ละคนละคนเอามาสองคนเอ้ยพ่อกับลูกนี่วะเนี่ย เฮ้ยนี่แต่งตัวคล้ายๆยอดรักเดี๋ยวเนี่ย
ตายแล้ว
พ่อจ้าแถมแถมมายังไง
น่า น่า
แถมแถมพ่อจ้ามา
มา วัด
อ่าโอ้โห
แถมแถม
จังไรทั้งคู่
วันดีวันดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าววันนี้พ่อโอ้โห
รู้ว่างานวัดก็เลยมาช่วย
ดีดีได้บุญได้บุญ
เออโอ
แต่งตัวยังแต่งตัวเหมือนมิตรชัยบัญชาเลยอะ
้ ไอเวรตายแล้วทั้งนั้นเลย
เออ
มึงเอาคนดีๆมาให้กูสักคนไม่ได้ไงเออ
เออไม่ใช่บัญชาเขาตายไปแล้วยอดรักเนี่ย
เออ ตายแล้ว
ยอดรักก็ตายแล้วเหรอ
หมดแล้ว
เออ
อ๋อภาพยนตร์
เออ
ตายแล้ว
ยัง
ยังตายยากอยู่อยู่นะ
เออแล้วแล้ววันนี้ งานวัดปิดทองพระ
โอ้โห อืม
เรามาอธิษฐานทำบุญทำทาน
ทำบุญทำบุญ
เออก็เหมือนปีหน้าจะฝังลูกนิมิตแล้ว
ใช่แล้ว
โบสถ์จนจะสำเร็จอยู่แล้ว
อืม
เอาอย่างนี้เลย
เอาไงพ่อ
เราจะช่วยหาเงินเข้าวัดกูจะประกาศให้คนมาทำบุญปิดทองลูกนิมิต
ดีดี
ครับ
ถ้าปีนี้เลยปีหน้าก็มาปิดอีกครั้งหนึ่งเราจะได้ทำบุญเอ่อฝังลูกนิมิต
ครับผม
เพราะปีนี้ฝังไม่ได้
ครับผม
ไม่
โควิด
<laughs> งดก่อน
ต้อง งดก่อน
งดก่อน
เออ
เอาไว้ปีหน้าเลย
ครับ
อ่ะ
อ้าวมึง
อ้าวหาเงินเข้าวัด
หาเงินเข้าวัด เชิญครับบรรดาพ่อ
พ่อแกหาเงินเข้าวัด
เออ
กองบริการ
เออ
ผมจะทำอะไรก็ได้ใช่ไหม
อ่ะช่วยกันช่วยกัน
เออ ช่วยหาเงินเข้าวัดกันแล้วกัน
โอเค โอเค
เชิญครับบรรดาพ่อแม่พี่น้องที่ใจบุญใจกุศลทั้งหลายตรงมาทางนี้ครับธูปเทียนทองนะ
ครับ
เล่มาทาง
ครับ
โอ้โห
นี้นะครับผมหนูลงรู
ที่ทางวัดได้จัด
ครับ
ครับหนูลงรูตอนนี้มีรูสุนารีกับรูพุ่มพวงดูสิครับว่าหนูจะลงรูไหนครับผมรอบแรกไม่มัวรอช้าเปิดปฐมฤกษ์เปิดหนู
ไว้ให้นะครับ ปิดทองลูกนิมิตปีนี้นะครับ ปีหน้าเราจะได้ฝังกับทางวัด ทำบุญแล้วแต่ท่านจะศรัทธานะครับเชิญครับเชิญครับ
โอ้โห
หนูวิ่งไปแล้ว
แซดไปแล้ว
เห็นครับเชิญนะครับพ่อแม่พี่น้อง
หนูวิ่งไปแล้วรูสุนารีรูพุ่มพวงหนูจะลงรูไหน
เชิญครับ
ครับ
รูสุนารี
รู้เห็นไหมครับ
รูพุ่มพวงครับ
อ่า
ลูกนิมิตกลิ้งลงรูสุนารีไปแล้ว
ผม
เฮ้ย
เอ๊ะ
ไปยุ่งอะไรกับเขาเล่า
เฮ้ยมึงยังไงเนี่ย
คนละหน้าที่เออ
เอาอะไรของแกอะ
มึงมาอะไรดังจังไปที่อื่นเลย
ก็ผมหาเงินเข้าวัดเหมือนกัน
เนี่ย อ่าย้ายย้ายมาทางนี้ย้ายมาทางนี้ครับจะ
ไอ้วะ
ว่าโธ
ได้เสียงฉันไม่ก่วนกัน
การละเล่นจะมาดังก็ทางวัดสิ
ครับ
หันหันลำโพงไปข้างนอกวัด
โทษโทษ
อ่าทางโน้นทางโน้น
เออ
เสียงมันแซว
ทางโน้นครับ
ใครจะรู้ล่ะ
ไอ้เอ้ยกูนุ่งจังไรจริงวะ กูไม่เคย ไอเด็กเหี้ยไอ้กูแต่งเนี่ย
เออหล่อแม่พอมีรถหล่อป่ะชุดนี้ฮะ
แต่งชุด
น่ารักดี
ชุด
อ่า
ชุดเหมือนขนมบัวลอย
แม่บอกหล่อเลย
กูนะแต่งตัวอยู่ใกล้เทพเนี่ยจะเข้าบ้านไม่ได้อยู่แล้วทำไมอ่ะลูกหลานจะให้อยู่นอกกวาดบ้านแล้ว
ทำไมอ่ะ
อ้าวเชิญครับบรรดาพ่อแม่พี่น้องที่
หาเงินเข้าวัด
หาเงินเข้าวัดนะ
ใจบุญใจกุศลทั้งหลายธูปเทียนทองแล้วแต่ท่านจะศรัทธาครับ
อืม
หิวกันไหมจ๊ะ
หิวจ้า
ครับเฮ้ยไปยุ่งอะไรกับเขาเล่า
อย่างโน้นดิ
ปะโถโว้ยกูกำลังเชิญครับบรรดาพ่อแม่พี่น้องที่ใจบุญ
ถ้าหิวเล่มาทางนี้เลยเงาะโรงเรียนหวานกรอบอร่อย
เชิญครับนะ
ครับ
ชื่นใจสามโลสิบครับ
เชิญครับ
โอ้โห
สามโลสิบ
ปิดทอง
ถูก
เงาะโรงเรียนหวานกรอบอร่อยชื่นใจสามโลสิบครับผม
ลูกนิมิตนะครับเชิญครับปิดทองลูกนิมิตนะครับ
ครับ
ปีหน้าเราจะจัดฝังลูกนิมิตนะครับ
สามโลสิบครับผมเงาะโรงเรียน
ครับ
สามโลสิบครับผม
อ่า
ลูกนิมิตของเราสามโลสามครับ
อ้า อะไรของแกเนี่ยพ่อ
ไม่ทำ
สามลูก
เออ
สามโลสามอะไรของแก
เออ
ไอเวนเอ้ย
เนี่ย
ลูกลูก
มันงงแล้วล่ะงงแล้วล่ะ
กูบอกแล้วว่าอยากกินน้ำมะพร้าวมากก็เป็นอย่างเงี้ย
สาม ลูกนิมิตกูสามโล
เขาไม่
สามเออ
ปะโถ
เอาไหม
เอาไหม
เวรกรรม
อ้าว
เชิญครับบรรดาพ่อแม่พี่น้องที่ใจบุญกุศลทั้งหลายตรงมาทางนี้ครับกองประรำพิธีที่จะ
มาทางโน้นทางนอกวัดนอกวัด
หวานไหมจ๊ะ
จัดนะ หวานจ้า
อ้า อย่ามา
ยังไงวะ
อย่ามายุ่งสิ
แล้วแต่ท่านจะศรัทธานะครับ เอาสตังค์ใส่ตู้
คนละยี่สิบบาทครับยี่สิบบาท
เชิญครับนะฮะ ปิดทองฝังลูกนิมิต
บ้านผีสิงครับผมของเราน่ากลัวมาก
ปีนี้ปีหน้าเราได้ฟังแน่ครับ
กลัว
บ้านผีสิงครับผมบ้านผีสิง
เชิญครับเชิญครับ นี่ครับ
มาเลยครับแม่นาคแหกอกครับผม
เชิญครับนี่เห็นไหม
เลมาเลยครับผมแม่นาคแหกอก
เชิญครับนี่เห็นไหมแม่ชีของเรากำลังนั่งแหกขาอยู่
ครับผม อะไรของแกเนี่ยพ่อ
เออมึงนี่ตาซอกแซก มองแม้กระทั่งคนประตูทั้งมึงนี่เนาะ
มาเกี่ยวอะไรกับผมแล้วผมบ้านผีสิง
เอออาการุณานั่ง
ไอ้ชิบหายแม่นาคมึงแหกขากูก็ ไม่เอาแล้วเว้ยเลิกแล้ว
อะไร เลิก
เออ
เอ้าอะไรของแก
เอาเอา
หาเงินอย่างอื่น
อะไรดีนะครับ
หาเงินลำวงเข้าวัดดีกว่า
อ่าดีอ่าดี
เออลำวงชาวบ้าน
อย่างนั้นดีกว่า
ลำวงเหรอออสโฟเอสมาไม่ได้เลยนะพ่อ
ไม่ล่ะ
ก็โอ้โหปีแล้วจำไม่ได้เหรอ
ไม่
ออสโฟเอสกำลังร้องเลยเพลงสารวันเตี้ยลง
ครับ อุ้ยหน้าหน้าลำ
เตี้ยลงเตี้ยลงสารวันเอ้าเอ้าสารวันเตี้ยลง
เออ เออ
เตี้ยลงเตี้ยลงสารวันไม่รู้ว่าเด็กเหี้ยไหนเอาไม่ไม่แหลมมาไปทิ่มเนาะ
ทำไม อ้าว
ทิ่มนางรำเข้า
แล้วว่าไง
โอ้โห
จะมีเรื่องกันตาย
ก็มีเรื่องกันตายอะสิ
กูไม่น่าเลย
ทำไม
อย่าไปด่ามันไอ้คนนั้นอ่ะ
ทำไมด่ามันไม่ได้อะ
กูใช้ให้ลูกอีตาลไปแย่ ไอ้อะไร
โอ้ถึงว่าปีนี้คน
ไอชี้ไอชี้
อ้าว
นี้งด
รอบละยี่สิบบาท
รอบละยี่สิบบาท
ครับ
ธรรมดาเอาละ
ถ้าสมมุติว่าหมดรอบแล้วพ่อ
เป่านกหวีด
ป่านกหวีดหมดรอบอ๋อหมดรอบ
อ่า อ่าหมดรอบ
ครับผมครับผม
อ่าคือหมดรอบครับ
มอไซค์จอดไหนมอไซค์มอไซค์ทางโน้นครับผมรถยนต์รถยนต์รถยนต์ทางโน้นครับผมอ๋องี้ไม่ใช่มอไซค์มอไซค์
อ่าเฮ้ยเฮ้ย เออ อ่า เออ ฮ่าไม่ใช่อบลปะโถปิดเดียวเขาก็รู้ว่าหมดรอบแล้วเออ
ขอโทษอ้าว
ปีเดียว
เอาหาคู่
รอบแรกเปิดฟอร์ลำฟรีก่อนเลยไหมพ่อ
ครับผม
ลำวงก่อน
ครับผม
เอาเลย
เอาเลยนะ
เออ
เหลี่ยมเคยลำดูสิมาทำใจน้อยตัวพี่เราอุตส่าห์มาคอยลงคอยตั้งหลายนาที
หาคู่ หาเงินเข้าวัด เออ รับกันสวยๆทั้งนั้น
คู่อื่นเข้ามาหัวคำคู่ลำน้องวอนไม่มีสาวใดว่างแฟนขอยืมควงแขนตัวพี่หน่อยสิ เมียเคยมีตอนนี้ไปมีผัวใหม่
สาธุ
ตัว
ไอเวน
ตัวพี่ละยังขาดคู่ใจ สาวใดละจะมาผูกพันเสื้อดอกของลูกผู้ใหญ่ เสื้อลายของลูกกำนันเสื้อขาวแฟนใครรักวอนได้ไหมแม่ชออัญชัน
ไอเวนนั่นไปโค้งต้นไม้แล้ว
เอา
ดีใจจังที่ท่านยังคงรักใคร
เฮ้ย
หมดรอบครับหมดรอบ
ซื้อบัตรซื้อตั๋วรอบใหม่ขึ้นมาเลยครับผม
อ่า
อยากรำเชิญครับซื้อ
ครับ
ครับผม
ตั๋ว เรารวบเงินเข้าทางวัดทางนั้น
ครับผม
หนูขอเพลงค่ะหนูขอ
ขอ
ต่อ
เพลง
ขอ
ไปจังหวะอะไรขอเพลงอะไร
ขอครับ
ขอได้
หนูขอสามชาค่ะพี่
จำชา
โอ้โห
ค่ะ
ชื่อเพลง
หนูขอ ขอเพลงหนูอยากโดนอุ้ม
โอ
อ้าวหนูอยากโดนอุ้มจัด้ไป
อีนี่ขอขอไม่ได้ดูตัวเองเลยเนาะ
เดี๋ยวถีบเลย
ทำไมอ่ะ
แล้วรุ่นนี้มึงอุ้มไหวไหมเนี่ย
เออ
ทำไม
ก็เขาขอมา
เอาอย่างนี้มึงอย่าขออยากโดนอุ้มเลยมึงไปหารถยกไปเถอะ
งั้นหนูขอเพลงอื่น
เพลงอะไร
อ้าเพลง
เออเอา
หนูขอเพลงแต้วแล้วขอเพลงนี้
เอาเลยพี่
และให้ขอเต้นให้เหมือนเราด้วย
ใช่
ปูดิบอีปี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 เจ็บหลายปูดิบอีปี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 เกือบตาย
ปูหนีบอี ปูหนีบอี ปี ปูหนีบอีปีอีปี
โอ้โห
ไม่จังหวะอ่ะ
มึงยังทะเลาะกันเองเลยอ่ะ
มึงเล่นด้วยกันทุกวัน เล่นด้วยกันทุกวันมึงไม่นัดกันเลย
เออ
มันก็นัดกูมึง
เอาเพลงนี้พี่
เอาเพลงหนูปูดิบอีปี
ใช่ต้องเอาปูหนีบอีปี
เอาไงพ่อจัดให้ไหม
บูมนี่ปิ๊
หนีบด้วย
เอางี้ เออ มึงไปปะ
ทำไมอ่ะ
อย่าร้องเลยจังหวัดเนี้ย
ก็เขาขอมาก็ต้องร้องอ่ะดิ
สงสารนางรำมาสิ
ใช่
ทำไมอ่ะ
ทำไม
ทำไมอ่ะ
โอ้โหเดี๋ยวจะ
มันเป็นเพลงพี่
ปูนี่ดิปิ๊
เพลง
ปูดิบอีปี
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่จัดอะอะไรอ่ะ
ใครเขาแต่งเพลงเฮี้ยอย่างนี้วะ
เพลงเขามีจริงๆ
เพลงเขาดังจริง
มีจริงๆกูเคยได้ยินแหมดังได้เนาะ
ดังอะดิพ่อ
อัปรีจังไรอย่างนี้ยังดังนับภาษาอะไรพวกเราพวก
เออ
เนาะ
พี่ขอสามชามันมันหน่อยปูนี่ปิ๊
เพลง
ปูดิปี
อ้าวจัดไป ตามคำขอ
เหลี่ยมเคยลำดูสิมาทำใจน้อยตัวพี่เราอุตส่าห์มาคอยลงคอยตั้งหลายนาที
เฮ้ย โอ้โหไอเวรร้องได้เป็นเพลงเดียวไงวะน่ะ
คู่อื่นแล้วเข้ามาหัวคำคู่ลำของพี่ไม่มีสาวใดว่างแฟนขอยืมควงแก
หมดรอบครับหมดรอบ
ซื้อบัตรซื้อตั๋วรอบใหม่ขึ้นไปเลยครับผม
เฮ้ย
เราต้องการหาเงินเข้าวัดมามา
อ่ะ
พวกมึงยังไงอะ
โอ้โหชิบหายยอดมาแล้ว
โอ้โห
พอเมามาด้วยประถือขวดเหล้าด้วย
อยากมีเรื่องเหรอ
เปล่าครับ
ไม่อยาก
ไม่อยากอะไรกูขึ้นมากูยังไม่ทันจะลำเลยคนอื่นลำได้ตรงนานพอกูเดินขึ้นมาเนี่ยอ้าแขนจะลำปุ๊บเป่าปี๊ดเนี่ยหมายความว่ายังไง
มัน ยอดไม่ได้แกล้งมันหมดเวลาพอดีเราต้องการหาเงินเข้าวัดเยอะๆ
ใช่
เออ
มึงบอกว่าอยากหาเงินเข้าวัดใช่ไหม
ครับ
ไม่ได้แกล้งจริงๆอ่ะ
เอาได้เลยเดี๋ยวรอบเนี้ย กูจ่าย
อ่ะ
ให้ทุกคนเต้นเลย
อ่ะ
มึงคิดเท่าไหร่ว่ามา
แสดงว่าพี่จะเหมา
กูเหมากูขอเพลงด้วย
เหมา
เหมา
ใช่
รอบเท่าไหร่พ่อ
สาม สามพัน
สามพันพี่
ฮะ
สามพัน
รอบ
มาเยอะยังวะ
รอบสามพัน
อ้าวไอออสนะครับเหมาก็ต้องเจ็ดแปดพัน
ครับผม
เนี่ยเอางานวัดสามพันมา
ก็ลุงออสเขาดังเขาก็เรียกได้ดิพวกมึงไม่ดังก็ต้องเรียก
อ่ะ ไอ้เทพหายกูไม่ดังหรือไง
เออใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวใจเย็น
เออ
กูพรพยนต์นะ
โอ้โห
อ๋อโอเคอ่ามึงเรียกอะไรมึงว่ามาเลยกู
สามพันสามพัน
สามพัน
เฮ้ยสบายมากลูกชายกำนันกูให้ห้าพันเลย
ห้าพัน
เอา เอามา
แต่กูขอเพลง
กรรมการกรรมการไปเก็บตังค์ไว้
อ่าอ่า อ่าครับ
เฮ้ยเดี๋ยวกูให้
เอาเอามาก่อนเอามาก่อนเถอะ
มึงร้องมาก่อน เอ้ยเดี๋ยวกูให้
เพื่อความแน่นอนนะ
กูเคยโกงนะ
อ๋อกูมึงไม่โกงอ่ะแต่มึงไม่ให้
มึงอะตัวโกงเลย
เดี๋ยวกูให้
เอาโอเคสามพันนะ
อ่ะครบ
สามพันห้าพันกูให้ห้าพัน
ห้าพันห้าพัน
โอ้จะให้ตั้ง
เลย
อ่า
ห้าพันไฟแนนซ์ยึดรถไม่เห็นบ่นสักคำเลยมึง <laughs> มีตังค์เปล่า เออไม่ต้องฮือมึงโดนยึดไปแล้ว
เอาเพลงนี้นะ
เอาเพลงอะไร
กูให้ห้าพันเอาเพลงนี้ที่กูขอ
เหลี่ยมเคย
เอาอะไร
เฮ้ย
หลับ
โอ้โห
เพลงบ้าเลยเรียมเคยลำเรียมเคยลำยานไปหนังกับ โปองเลย
กระโปรงนะพี่
เต้นจนกางเกงในกูยืดหมดแล้วเนี่ย
ก็ร้องได้เพลงเนี้ย
เอาเพลงสิบสอง
เออ อะ
สิบสอง เพลงอะไรพี่สิบสองไม่เคย
สิบสอง
เอา
ฟังอ่ะ
ไอ้ พวกมึงนี่บ้านนอกจริงๆเลยไอ้ไอ้บ้านนอก